บ้างที่เล่นการเมืองแล้วไม่ติดคุก ไม่มีแผ่นดินอยู่และไม่มีคดีความนี่สำคัญมาก ทุกคนที่ผ่านมาชอบมองข้ามจุดนี้ เพราะในโลกนี้ว่าใครบ้างทำอาชีพแล้วดี <laughs> ส่วนใหญ่นักการเมืองของพวกเราประเทศไทยเราส่วนใหญ่จะมาจากทายาท คุณจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่จะเอาทายาทมาเป็น นักการเมืองอย่างแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศ เพราะฉะนั้นการพัฒนาประเทศมันอยู่วังวนกับปัญหา รักษาผลประโยชน์แย่งผลประโยชน์ ครับวันนี้ทางออกของประเทศเนี่ยวันนี้เรามีคอร์ส เคลียร์ปมประเทศไทย ซึ่งเราทำมีประสบการณ์มาเกือบถึง สามสิบ ปีในการว่าใครเล่นการเมืองแล้วดี